ตอนนี้นะคะกำลังไป เกาะเซนโตซา วันนี้เป็นวัน Universal Studio นั่นเอง เย้กำลังไปนะคะ ตอนนี้อยู่บนรถไฟรางเดี่ยวนะคะ โมโนเรล เข้าอุโมงค์นะคะ ตอนนี้เราจะไป ถึงตรงไหนแล้วอะ Resort World Station ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเซนโตซาแล้วนะคะ ก็ จะมีความวุ่นวายวุ่นวายคนเยอะนะคะ วุ่นวายกันไปเลย วันนี้เราจะวุ่นวายกันทั้งวันเลย ถึงแล้ว Universal Studio นะคะนู่นนู่นนู่น คุณ เห็นไหม ตอนนี้ก็รอเข้าแถว เข้าแถวเพื่อจะเข้าไปในเอ่อ Universal นะคะเอ่อสแกนตั๋วที่จองมา แต่ว่าทุกคนคะแบบคิวยาวมากเลยแถวยาวมาก เย้ ตอนนี้ก็เข้ามา ใน Universal แล้วค่ะ เย้ เดี๋ยวเราจะไป ไป Transformer นะคะ Transformer ไหนอะ โซนไฟไฟอยู่ไหนอะพี่ Transformer
Yes, mission go. Two, think of landing later. One time, listen to the lady with the robotic voice.
แว่นสามมิติ แว่น ทรี ดี นะคะ เพื่อจะไปดูไปเล่น Transformer เมื่อกี้ไปเล่นมัมมี่มา Transformer ยังโอเคอยู่ เอ่อระทึกใจแบบว่า เอ่อ สนุกดีแต่ว่า เดอะเอ่อมัมมี่นะคะ อันนี้เลย ต้องมาเล่นนะคะ ถามว่าสนุกไหม สนุกมาก แต่ว่าหวาดเสียวมากเลยอ่ะ นี่ โคตรหวาดเสียวอะตอนนี้ยัง <laughs> มือสั่นไม่หายเลยอะแบบว่าแบบมันน่ากลัวมาก <laughs> ฉันจะไม่เอาแล้วมัมมี่นะคะ เดี๋ยวมัมมี่ no เย้ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะทานข้าว ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวแกงกะหรี่อะไรไม่รู้
ข้าวแกงกะหรี่เป็นเป็นทีมของ Jurassic Park นะคะ ทีมยังไงวะ มีใครไดโนเสาร์เหรอ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Water World นะคะ มาดูโชว์ Water World ตอนนี้เข้ามาที่สปาเวนะคะ มีปราสาทสวยงาม แดดร้อนมากค่ะ ตอนนี้ เป็นเวลาบ่ายสองโมงแดดร้อนไปเลย ตอนนี้มาดูโชว์ของโทร
Those dance moves were tight! See you later for the glitter ball bowling
โอเค วันนี้นะคะเปิ้ลจบทริปที่มา Universal Studio ที่เซนโตซาสิงคโปร์แล้วนะคะ Transformer สุดยอดนะคะ แต่ว่ามัมมี่น่ากลัวมาก แล้วก็รถไฟเหาะก็โอเค ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วนะคะ ไม่มีเสียงเพราะว่าเสียงแหบกรี๊ดเยอะมาก จะบอกว่ายังไง กรี๊ดกรี๊ดจนเสียงแหบนะคะแบบว่าจะไม่ขึ้นรถไฟเหาะก็ไม่ได้ มาแล้วก็ต้องเล่นนะคะ จบคลิปวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็น day สองที่มาเอ่อ Universal เอ่อ day สองก็จะอยู่ที่นี่ทั้งวันเลย โอเค ตอนนี้อยู่ที่ห้าง Vivo City นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นโซนห้าง แล้วก็สามารถที่จะเห็นวิวฝั่งโซนเกาะเซนโตซาได้นะคะ ฝั่งนู้นอยู่ตรงนู้น ไป Garden by the Bay ไปดูการแสดงโชว์ไฟดอกไม้ ดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เขาแสดงดอกไม้แล้วค่ะ
Brought to you by Gardens by the Bay, and we hope that you have enjoyed the show.
จบแล้ว การแสดงดอกไม้ ต้นไม้ อะไรสักอย่าง สวัสดีตอนเช้า day สามนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวที่เอ่อไชน่าทาวน์เอ่อตรงที่เป็นศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารไชน่าทาวน์นะคะ อันนี้ข้าวมันไก่ร้านเจ้าดังที่ร้านเตียนเทียนนะคะ อันนี้เลย น่ากินหรือเปล่า น่ากินหรือเปล่าคะ ก็จะมีน้ำจิ้ม มาลองกันว่าอร่อยขนาดไหนหรือว่าแบบถูกปากหรือเปล่านะ ไปซื้อขนมอันนี้มา ขนมที่ไทยก็มีแต่มากินถึงสิงคโปร์ อันนี้ บ้านเราเรียกระเบิด ขนม ขนมระเบิด อะไรสักอย่าง ลูกละ หนึ่ง หนึ่งเหรียญสามสิบบาท สิบบาท ซื้อมาสามลูกนะคะ ก็ มันเป็นไส้ถั่วข้างใน ถั่วแบบถั่ว ไม่ใช่ถั่วเหลืองบ้านเรานะคะ เป็นถั่วแบบ วันนี้เราจะ เดินทางโดยการใช้รถรถเมล์นะคะ ขึ้นรถเมล์บ้าง ลองดูเป็นยังไง adventure กันวันนี้อีกวันหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ป้ายรถเมล์ ตรงไชน่าทาวน์นะคะ เป็น สวย ยาวมาเลย ก็เดี๋ยวเวลาเราขึ้นรถเราก็จะใช้บัตรอันนี้นะคะ มีทิป เพราะว่ามาที่นี่ตั้งแต่วันแรกนะคะ จนถึง เมื่อเช้าก็จะใช้รถไฟฟ้า ใต้ดินซะส่วนใหญ่นะคะ เอ็ม อาร์ ที ตอนนี้ก็มาถึง ตึกที่เป็นสีสีหน้าต่างสีสีนะคะ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บแล้วก็เดี๋ยวจะไป ไปขึ้นรถเมล์ต่อ ตอนนี้ก็มาถึงที่น้ำพุแห่งความมั่งคั่งแล้วนะคะ ที่ห้างซันเทคซิตี้ ซึ่งต้องรอเวลาให้เขาแบบว่ายังไงอะปิดน้ำนะคะ ปิดน้ำพุแบบมันช่วงเวลาปิดเราสามารถที่จะเดินเข้าไปข้างในได้ เดินลงไปตรงกลางตรงนั้นนะคะ แล้วก็เดินวน เขาบอกว่าจะขอพรอะไรสักอย่างนึงแหละ เดี๋ยวต้องรอเวลาเขาปิดน้ำพุนะคะ แล้วเราก็ลงไป โอเค เดี๋ยวมาที่น้ำพุแล้วนะคะ เขาเปิดให้แล้วน้ำพุแห่งความมั่งคั่ง ไปกันเลย สามรอบนะคะ วนสามรอบ ฮัลโหล ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าห้างทาคาชิมายานะคะ ทาคาชิมายาอยู่หน้าห้างตรงนี้เลย อันนี้มารอเอ่มซื้อไอติม ไอติมซึ่งแถวยาวมาก ที่มาตรงเนี้ยก็เพราะว่าอยากจะมากินไอติมลุงนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันดังมาก แล้วก็เหมือนไอติมแบบว่ามีแบบว่าใช้ขนมปังห่อนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ชอบมาก ก็เลยต้องมาต้องมากิน ต่อให้แถวยาวก็ต้อง ก็ต้องรอ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่า ใกล้จะถึงคิวแล้วค่ะ
One and one mocha chip.
ได้มาแล้วค่ะ เขารู้ว่าคนไทยนะคะตะกี้เขาบอกว่าขอบคุณครับ อันนี้เป็นวานิลากับเอ่อมอคค่าชิคนะคะ อืม
ไอ้ยา
อร่อยอร่อยตอนนี้อยู่ที่ไชน่าทาวน์อีกแล้ว กลับมาที่ไชน่าทาวน์นะคะ แล้วก็มาที่ร้านยาคุณคายะ โอเค ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนอาหารเช้า ขนมปังแล้วก็มีไข่ไข่ลวก แต่ว่าที่นี่เขากินทั้งเช้าทั้งเย็นค่ำเขาก็กินกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไมโลนะคะ ที่นี่เขาส่วนใหญ่เขากินไมโลโอเค มาถึงที่เหลาภาษานะคะ ก็จะเป็นแบบศูนย์อาหารขนาดใหญ่เลย คนเยอะมาก ร้านอาหารก็เยอะนะคะ จะไปตรงที่มีสเต๊ะขายเยอะๆเยอะๆไฟลุกท่วมมากเลยอะท่วมมาก อยากกินกุ้งสเต๊ะกุ้งสเต๊ะดีกว่า ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ สนามบินชางงี แล้วก็ห้างจีเวลเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกับสนามบินนะคะ แล้วเป็นจุดเช็คอินที่ต้องมาก็คือน้ำตก น้ำตกที่นี่ที่ห้างจีเวล Rain Vortex นะคะ ก็จะเป็นน้ำตก ยอดฮิตที่ต้องมาเช็คอินเวลามาถึงสนามบินนะคะ แต่ว่าวันแรกที่เพิ่นมาถึงสนามบินอ่ะไม่ได้มาที่น้ำตกตรงนี้นะคะ เพราะว่ามุ่งเข้าไปในตัวเมืองเลยก็เดี๋ยวเราจะไปชั้นล่างนะคะ ไปดูชั้นล่างตรงนี้ก็จะเป็นโซนตรงด้านล่างนะคะตะกี้ขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนใช่ไหมก็จะเห็นเป็นน้ำแต่ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาแต่ว่าตรงนี้มันเป็นกระจก กระจกหนามาก ก็มีน้ำไหลลงมานะคะ ในที่สุดก็มากินที่ตรงนี้นะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นนงกินงกิแถวนี้นะคะ ก็จะมีอาหารญี่ปุ่นเยอะแยะมากมาย วันนี้ที่สนามบินก็จะกินอาหารญี่ปุ่นแล้วกันนะคะโอเค เดี๋ยวมากินชาไต้หวัน ชาไต้หวัน อันนี้นะคะ หกเหรียญสิบเซนต์ ร้อยห้าสิบบาทไทย อะไรประมาณนี้ ก็คือชานมไต้หวันนี่แหละมันคือชานมไข่มุก ไม่ใช่ชาไต้หวัน ชาไต้หวัน รสชาติก็รู้กันอยู่นะคะว่ามันแล้วแต่คนชอบ แต่ว่าเพื่อนชอบอร่อยรสชาติดี อร่อยมาก โอเค มาถึงที่ Terminal สองแล้วนะคะ มันก็จะเป็นน้ำตกดิจิตอลแบบนี้เลย นี่ นี่โอ้ สวยมาก อลังไหมอลังเนาะ อลังการมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปสวน ด้านบนนะคะ ตรงน้ำตกนั่นแหละตะกี้ไปถ่ายรูปที่น้ำตกแล้ว แต่เรายังไม่ได้ขึ้นไป ชั้นบนสุดที่มันเป็นสวนนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนั้น บอกเลยว่าเดินเยอะมาก นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ แล้วก็นั่งนั่งรถบัสบ้างบางค่ะเฮ้ย Pop Mart Pop Mart เจอ Pop Mart แล้ว Pop Mart อยู่นี่ นี่คุณมอลลี่มอลลี่มอลลี่ เฮ้ เราก็อยู่ที่ ตรงสวนที่เป็นน้ำตกนะคะ อยู่บนชั้นที่เขาจัดสวน แล้วก็ดู น้ำตกสวยไหม เหมือนตกลงมาจากฟ้า บรรยากาศดีๆ